ทุกคนเราก็กลับมาเล่น Scary Teacher 3D แล้วนะคะ เป็นการฉลอง 180 ซับนั่นเองค่ะ ทุกคนจะชอบหรือเปล่านะ อันนี้เป็นแบบอัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะทุกคน 2 ด่านนะ เราจะมาเล่นให้ทุกคนกันในคลิปนี้เลย ดูกันไปยาวๆนะจ๊ะ ก็ยังมีแบบอื่นอีกมากมายที่อัปเดตแล้วแต่เรายังไม่ได้เล่นนะคะ มาเอานี้ก่อนแล้วกัน ดูเหมือนว่าคุณครู Miss.T เนี่ยยังไม่จบเรื่องกีฬาค่ะ ครั้งนี้นะเจ้าชนะฟรานซิสให้ได้เลย ก่อนอื่นต้องซ้อมสักหน่อยอะโชอะโชอะโช นี่ โอ้ยที่รักผมเจ็บเรื่องของแก แกบังอาจไม่ซัก ไม่ล้างจานแล้วก็ไม่ซักผ้าไม่แน่
Eat something.
ไปซักไปล้างจานซะ คือ โอเค คุณลุงฟรานซิสนะคะ ก็โดนไล่ไปล้างจานเรียบร้อยแล้ว เราอยากขึ้นไปข้างบน เอ้ยแต่ครูอยู่ข้างบน ไม่ไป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  ตรงนี้นะคะเป็นแบบว่ามีกุญแจอยู่แต่ถ้าเกิดหน้าบ้านมันมีกุญแจเนาะ แต่หน้าบ้านไม่มีทางสะดวก เก็บเค้กไปด้วย ทุกคนจะได้ เดี๋ยวเราจะทำให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้หรอก เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ นี่ไง อันนี้เอามาใส่ได้ปะ เอ้า ไม่ได้ เกลือใส่ไม่ได้ ซอสมะเขือเทศ น้ำส้มสายชู เอาพุ มันมีอะไรใส่ได้บ้าง นี่โยนใส่ โยน นี่แน่ โอ้ระเบิด ใส่ไม่ได้เลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ใช้ไม่ได้เลย ใช้ไม่ได้เลย ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนรึบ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  สวัสดี แล้ว คุณครูนะคะ อยู่ออกมาจากห้องฟิตเนส อยู่ตรงหน้าห้องทรมาน ใช่ นั่นเลย โอเค เราขอหาของ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม้ม็อบ นี่คุณลุง เอ้ย ไม่ใช่ นี่เอามาให้คุณลุงถูพื้นขนาดนี้เลยเหรอ นี่ผมจะบอกให้ว่าเค้กมีไว้ทำอะไร ครูครับ ครูครับ ไอเด็กชายที่มีอะไร อ๋อ เอาเค้กมาฝากครูนะครับ ทานให้อร่อยนะครับ <laughs> โอเคทุกคน แล้วเราจะต้องไปไหนอ่ะ ถ้าเกิดในห้องครัวไม่มีเนี่ย ในห้องเวิร์กช็อปเรายังไม่ได้ดูแต่เราขออนุญาตไปดูห้องใต้ดินก่อนนะ เดี๋ยวเมื่อกี้เราปีน <laughs> มันมีที่พี่ปีนด้วยเหรอ โอเค ช่างมันเถอะ นี่นะคะทุกคน เราว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆอะ ใต้เนี้ยใช่ปะ เฮ้ย อ๋อ มีหีบ ไหนดูซิว่าหีบอะไรเออ อือหือ <laughs> สบายอารมณ์ มันไม่มีทางสามารถเอาไปเอา ของที่อันตรายให้ไม่ได้หรอก โอ้โห ทุกคน คือแบบ ครูมีการวางไว้ด้วย แล้วเรื่องอะไรต้องไปถูพื้นให้ครู ว้าย ครูเห็นเรา มาเด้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 ขึ้นมาเด้ขึ้นมาเด้ครูครูขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยปึ๊บ ปึ๊บ ไปห้องโน้นทะลุห้องนี้ ไปห้องนั้นทะลุห้องนี้ สวยครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านปรู นั่นนั่นหาผมไม่เจอนะ วายวาย ครูแก่แล้วครูตาไม่ดี โอ้โด อะโดอะโดโด ครูแบบ ครูสู้ผมไม่ได้หรอกครับ มา ถูค่ะ ถูบ้านให้ครูด้วย เดี๋ยว แล้วเราจะเอาอะไรอ่ะ อันนี้ปะใช้อันนี้ได้ปะเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือน คือเดี๋ยวถ้าไม่ได้ค่อยไปเอา lockpick นะคะทุกคน อ๋อ นี่คืออะไร อ๋อ ไม่ถูปึ๊บ เอ้ย ได้ด้วย ไดนาไมต์ โอ้โห ไดนาไมต์บอกเลยนะคะว่าไดนาไมต์เนี่ย สุดยอดไปเลย ว้ายครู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 ไม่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 วิ่งวิ่งวิ่งโอเค โอเคค่ะ ไดนาไมต์นะคะ ก็น่าจะง่ายๆแล้วแหละ เอาไปใส่แต่เราแล้วมันไม่ต้องหาซอสอะไรหรอครับครูครับครูครับเห็นไหมครูจะไม่เห็นเราทุกคน ไม่ต้องเหรอ ช่างมันเถอะ มันก็ไม่น่าจะต้อง ไม่น่าต้องหรอก ไม่น่าต้อง ปึ๊บ โอเค ไปโดดเป็นซาวน่าครูดีกว่า ผมจะซาวระซาวน่าซาวระ มาเลยฟรานซิส ที่รักโกโด เออ นี่นี่นี่ได้แค่นี้เองเหรอเฮ้ยทำไมไม่ไปซักผ้า โอ้ที่รักผมแค่ลืมซักถุงเท้าเองอู้ ที่รัก เฮ้ย แกจะอ้วกเหรอฟรานซิสเปา เอ้ย ขอโทษนะ โห เป็นเท่าทุลีเลยทุกคน ครั้งนี้นะคะครูก็มาวาดรูปบ้างค่ะ รูปนี้นี่ช่างสวยจริงๆเลยนะเนี่ย เติมนี่อีกนิด โอ้ ไม่คิดเลยนะว่าฉันจะวาดรูปสวยขนาดนี้ ขายได้เงินเป็นล้านแน่ๆ <laughs> รวยแล้วฉัน จ้ะ ไม่ต้องมีอะไรที่พูดนะคะทุกคน โอ้ ไม่ต้องมีอะไรพูดนะคะ มันไปไม่ได้ เออ โอ้ยหน่อย โอ้ยหน่อยมึงติดบักเฮ็ดหยังอ่ะ โอ้โห ตืดตืดตืด ตืดตืดตืดอันนี้คืออะไร เหมือนที่เย็บกระดาษนะคะ แล้วต้องเอาไปแน่นอนเพราะว่า มันเป็นไอเทมใหม่ค่ะทุกคน มันต้องใช้ไม่งั้นมันไม่ผุดขึ้นมาค่ะทุกคน โอเคปะ ไปดูกันสิ ครูอยู่ในห้องครัวหวังว่าครูจะไม่เห็นเรานะคะทุกคน คงไม่เห็นหรอก ขออนุญาตดูภาพนะครับคุณครู ดูซิมันจะสวย โอ้โห ไม่สวย <laughs> อะไรจริงก็ว่าสวยแต่เป็นลูกคุณครูแล้ว รับไม่ได้ หญิงรับไม่ได้ค่ะ โอ้ my god ขึ้นไปไง ทุกคนไม่ต้องเปิดประตูหาล็อกพิกหากุญแจให้มันยากมากมาย นั่นครูอยู่ตรงนั้น ครูไม่เห็นแล้วหรอก เอาเค้กไปด้วยดีกว่า เฮ้ย อะไรอะมีเค้ก มีเหมือนเป็นเนื้อนะคะ เอาไปทำอะไรได้แน่ๆ ข้างบน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่ในใช่ไหมครับ ขอก่อนไปนะคะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ มีคัตเตอร์แล้วก็ตุ๊กตาหมี ถ้าใช้คัตเตอร์เนี่ย เรารู้สึกว่าเราเอากรรไกรไปเผื่อดีกว่า เพราะบางทีเกมนี้มันก็แปลกๆนะทุกคน มาไม่ไหนก็ไม่รู้นะคะ หนูก็คงจะไม่เห็นแล้วนะ ค่อยๆแอบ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  โอเค นั่นไง ใช้กรรไกรได้ โอเค น่าจะได้ของทุกอย่างมาครบแล้วนะ เพราะว่าเราก็อาจจะใช้ ลูกกระตาได้ ว้ายครู มีกาวด้วย อันข้างล่างนะคะ มันเหมือนเป็นเหมือนกับดักหรืออะไรสักอย่าง เราออกไปทางนี้ได้ไหม มันออก ได้อยู่ โอเค โอเค ลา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 โอ้ ปึ้ม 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 แบก โอเค แล้วก็ปิด โอเค ทุกคนเราจะมีอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดทุกคนไปโหลดเกมนี้มานะ เราแนะนำให้ทำอย่างนี้ เป็นแบบ ปึ้ง เห็นปะ เห็นปะทุกคน ตื้อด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 ื้อตื้อ ฉันคือผู้วิเศษ ฉันคือ ซื้อยาคู นาเลยรู้ ว่าขโมยตังนาไป ช่วยด้วยครับ กูมาแล้ว ใจเห็นไหมว่าเห็นด้วย เฮ้ย มาดิ มาดิ ครู มาดิ ครู ครูทำอะไรผมไม่ได้หรอก แกมาร้องเพลงอะไรอยู่ตรงบ้านฉัน โอ้ ครูไม่รู้หรอกบ้านครูติดบั๊กอะครู โอ๊ย ปีนไม่ถึงว่ายครู ครูอย่ามา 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 หนีเข้าห้อง หนีเข้าห้อง หนีเข้าห้องเก็บของ ปิดประตูปุ๊บ โอเค รอดแล้วค่ะ แล้วบันไดเนี่ยมันใช้ไปปีนไปชั้น3ได้นะ ทุกคนรู้ปะ ใครลองดูได้นะ ปึ๊บ ตื้อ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  ครูตรงนี้นะทุกคน จึ๊บ โอเค โอ้โห แล้วขาเราเกยลงไปด้วยโห นี่มันอะไรเนี่ย ครูไปแล้วค่ะทุกคน เรากำลังจะได้เห็นตอน movie จบแล้วนะคะทุกคน ตึ๊บขายังคงแหลมออกไปเหมือนเดิม โอเค ครูไปลงแล้วนะคะ อ้าว ครู ครู ครูเดินอย่างสบายอารมณ์ โอ้โห ครู <laughs> โอเค และนี่ก็คือผลงานชิ้นโบแดงของฉัน เอาละทุกคน นี่ไง เออ ไม่ใช่ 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 ฉันไม่ได้วาดไว้อย่างนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะ ว้าย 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 เออ ไม่โอ้ทุกคนเห็นหน้าครูเมื่อกี้ปะ คือแบบสุดยอดมากเลยทุกคน ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็ คือเกมนี้นี่มันเป็นทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ทุกคนไม่ได้มี คือห้ามเอาไปทำจริงนะคะทุกคน โอเค bye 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 bye